สวัสดีครับ นี่คือรายการ Ro Channel นะครับ เราได้ทำหุ่นดินเหนียวสามสีครับ เอาละครับ เตรียมตัวผมจะเปิดประตูให้พวกเขา ออกกันแล้วนะครับ เตรียมตัว เอ้ยอุ้ย กระตุกไหมครับ เฉพาะตอนอัดเกมนี่แหละ เอ้ย เอาแล้วครับ ตีกันแล้วครับ เราจะเปิดให้ท่านดูอย่าง เมามันนะครับ มวยมั่ว ตีครับ สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินไม่ยอมแพ้ครับ สีน้ำเงินตี สีเขียวกับสีเหลืองนัวกันครับ สีน้ำเงินท่าจะเละแล้วครับ เราไปดูสีเหลืองฝั่งสีเหลืองกันบ้างครับ ที่อยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้โห นัวกันเละเลยครับ ฝั่งสีเหลืองดูท่าจะแพ้ครับ ครั้งนี้อาจจะไม่ชนะนะครับ โอ้โห สีเขียวยังมีไม่อู้งานกันนะครับ ส่วนสีเหลืองก็นัวเละเลยครับ สีน้ำเงินแพ้ไปแล้วครับ สีเหลืองกับสีเขียวนัวกันแล้วครับ สีเหลืองดูท่าจะแพ้ครับ โอ้โห แชมป์เราแพ้เหรอเนี่ย เอ้ย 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 สีเขียวบุกครับ สีเขียวชนะครับ เอาละครับ เราจะทำการ จบแมตช์นะครับ แค่นี้ ขอบคุณครับ